ตอนเข้ามาเรียนนะฮะ สงสัยว่าเอ๊ะ image
เออ
คือจริงๆอยากจะลองดูว่าเอ๊ะเมื่อตอนฟังครูเอ๋เมื่อเย็นวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
เออ โอเค
แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่ง นึกท้าทายตัวเองว่าเอ๊ะ2 วัน จบเย็นวันอาทิตย์จะรู้สึกยังไง
อืม
นะฮะ จริงๆมันก็เปลี่ยนจริงๆนะมีความรู้สึกว่ามั่นใจตัวเองขึ้น นะได้รู้อะไรที่ไม่รู้
อืม
แล้วก็นึกเสียดายแหมจริงๆอยากอายุ25จริงๆนะเนี่ย
อืม โอ้ ย
น่าเสียดายปล่อยผ่านมาตั้งหลายปี รู้สึกมัน ลดอายุลงไปได้เยอะทีเดียว เรื่องที่สองต้องขอโทษบางคนนะฮะที่ผมแอดสติกเกอร์ไม่ครบเนี่ยมันขาดที่ผมเองอะ่ะ คือตอนอาจารย์เอให้ประเมินบอกไม่ถูกไม่รู้ประเมินยังไงอะนะฮะ ก็ตัดสินไม่ถูกมันก็เลยจะ blank ไปหน่อยผมก็เลยไม่รู้จะให้ยังไงนะฮะแต่จริงๆวันนี้แล้วไม่มีคำประเมินทุกคนเยี่ยมหมดยอดเยี่ยม นะฮะ แล้วก็ รู้สึกว่ามีสติในการพูดมากขึ้นเดินมากขึ้นมีเหตุผลในการ เดินในการนั่งในการทำอะไรแต่ละอย่างมากขึ้น นะฮะจากเดิมที่ ทำไปโดยสามัญสำนึกซะเป็นส่วนใหญ่ อย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ต่อไป คงจะต้องเลือกซื้อเสื้อผ้าเองบ้างแล้วล่ะ คงไม่ต้องหวังพึ่งภรรยา เผลอๆอาจจะต้องไปซื้อให้เขาด้วยนะเนี่ยวันนี้ฟังไปเยอะ <laughs> ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะฮะรู้สึกดีครับขอบคุณมาก
นี่